ที่อยู่ข้างนอกก็จะเสียงรบกวนน้อยนะแต่สิ่งที่อยู่ กลุ่มที่อยู่ข้างใน ก็สู้กับอากาศ จะเห็นว่าตัวที่เป็นอุปสรรคไม่ใช่ ตัวภายนอกเท่าไหร่แต่ ตัวจิตของเราที่มันรับภาษะ เนี่ยไม่ค่อย เข้มแข็งนี่แหละเราก็จะ หมุนไปตาม สิ่งแวดล้อม แต่มันก็จำเป็นตรงนี้เราไม่ค่อยได้ฝึก อยู่กับความอดทนแบบนี้มา แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรา กำหนดว่านี่เป็น กิจกรรมเพื่อ ฝึกฝนจิตให้สงบ แต่เมื่อไปเจอ สิ่งแวดล้อมที่มันทำให้จิตไม่สงบ เราก็รู้สึกต่อต้านหรือรู้สึกไม่ รับ ก็กลายเป็นอุปสรรคได้ แต่ถ้าหากว่าเรา ศึกษาธรรมชาติภายในอยู่เสมอ แต่สิ่งที่เป็น <coughs> สิ่ง <coughs> สิ่งเราภายนอกมันก็จะไม่เป็นอุปสรรค <coughs> นั่นก็การสังเกตการ ทำงานของเวทนา ที่ความเร่าร้อน ทำงานของสัญญาว่ามันมี เสียงอย่างนี้มีอากาศอย่างนี้มีความ รู้สึกอย่างนี้ แล้วก็มีสังขารปรุงแรงไปตาม อาการของเวทนา แล้วก็วิญญาณ ออกมาความคิดดีบ้างไม่ดีบ้างพอใจบ้างไม่พอใจบ้าง ก็สลับกันไปเรื่อยๆนี่ นี่เราก็ สังเกต เพราะวิปัสสนาเป็นหลักของการสังเกต อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นภายนอกภายในให้สังเกตโดยที่ไม่ต้องไป ตัดสินว่า มันดีหรือไม่ดี สังเกตไปเรื่อยๆดีก็รับรู้ตามที่มันดี ไม่ดีก็รับรู้ตามที่มันไม่ดีไปเรื่อยๆจนกระทั่งจิตของเราไป เรียกว่า ไปเห็นความจริงด้วยตัวของมันเอง ว่าในโลกของ ผัสสะหรือการกระทบเนี่ยมันก็จะมีสองอย่างดีไม่ดีดีไม่ดีสลับกันไปพอจิตเราก็เห็นความจริงอย่างนี้แล้วจิตของเราก็จะไม่ยึดถือว่าได้รู้จักธรรมชาติว่ามันเป็นอย่างนี้มันไม่เป็นอย่างอื่น ดีบ้างชั่วบ้าง สบายบ้างไม่สบายบ้างสุขบ้างทุกข์บ้างสงบบ้างไม่สงบบ้าง คิดบ้างไม่คิดบ้างมันก็จะเห็นการสลับ แค่สองขั้วอยู่แค่นี้ จิตของเรา ถ้าหากว่าเราไม่ไม่ยอมรับ หรือไม่เห็นความจริงอันนี้มันก็จะคิดไปตามอาการ พอคิดไปตามอาการดีไม่ดีถูกไม่ถูกสบายไม่สบาย มันก็มีเยอะนะ มันก็มีเรื่องมากแต่ความจริงมันก็มีสองเรื่องเรื่อง สบายไม่สบาย เรื่องสงบไม่สงบนี่แค่สองเรื่อง แต่พอเราไปคิดเอาเรามันก็เลยกลายเป็นมากเรื่อง เรื่องมันเยอะ แล้วก็จิตของเราก็จะวุ่นวายไปตามสิ่งที่มันคิดเนี่ย แต่สิ่งที่มันรู้มันกลับไม่ต้องคิดสิ่งมันรู้มันจบไปแล้วก็รู้ว่าสบายก็คือ สบายรู้ว่าไม่สบายก็คือไม่สบายก็จบ แต่ความคิดมันไม่จบ ไม่สบายควรจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นสบายควรจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นไปเรื่อยๆอันนี้เขาเรียกว่าเหตุของทุกข์ เป็นสมุทัย แม้ว่าความคิดมันจะพาคิดไป อย่างไรก็ตาม แต่ความจริงมันก็คือ มีแค่สองอย่าง สบายไม่สบาย มีสงบไม่สงบ มีฟุ้งซ่านมีสงบ มีอึดอัดมีปลอดโปร่ง สลับกันไปอย่างนี้แหละนะ แล้วแต่เราจะสมมุติให้มัน แต่ความจริงหลักๆก็คือมาจากความสบายไม่สบายพอใจไม่พอใจแค่นั้นนะ เมื่อเราจับหลักอันนี้ได้ใจของเราก็จะไม่ไปวิ่งวุ่นไปกับ ความคิดเหมือนเราจุดไฟเราก็ใช้ที่ไฟ เราไม่ต้องไปใช้ที่ควันแต่เราก็ปฏิเสธควันไม่ได้ เราก็ไม่ต้องวิ่งตามควัน ควันก็เป็นผลของไฟ ความคิดก็เป็นผลของความรู้ เราจะใช้คือใช้ความรู้คือใช้ไฟ ไม่ได้ใช้ควัน แต่คนเราไม่รู้ความจริงมันกลับไปใช้ควันแทนไฟ แต่ชีวิตจริงเรากลับไปใช้แทนไฟใช้ไฟแทนควัน เราหุงข้าวเราก็จุดควันขึ้นมาไม่ได้เลยจุดไฟ แต่ก็มันต้องมีควัน เป็นธรรมชาติของมัน ถ้ามีความรู้แล้วมันก็ความนึกความคิดมันก็ตามมามีไฟแล้วก็มีควันตามมา ไม่มีไฟมันก็มีไม่มีควัน อันนี้เป็นธรรมชาติที่เราจะต้องเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วนี่เราก็จะไม่วิ่งตามควัน แต่เราก็จะใช้ไฟ คือใช้ความรู้สึก ที่มันลุกโพลงอยู่ ในส่วนความคิดมันจะไป แปลไปเปลี่ยนไปปรุงไปแต่งอะไรเป็นเรื่องของมันก็อย่าไปยุ่งกับมันเหมือนไฟอ่ะพอออกพอควันมันออกจากไฟแล้วมันจะเป็นควันดำควันขาวควันขุ่นควันข้น ควัน เขียวยังไงก็เป็นเรื่องของมันแล้วทีนี้ ไม่ต้องไปตามรู้มันละมันดับของมันเองพอหมดกำลังมันก็ดับนะความคิดเหมือนกันไม่ต้องไป ยุ่งอะไรกับมันพอมันเกิดแล้วถ้าไม่ยุ่งกับมันมันก็ดับ แต่ถ้าไปยุ่งกับมันมันก็ แยกย่อยขยายตัวไปเรื่อยๆนะนั่นคือสาเหตุของความทุกข์ความสับสน ดังนั้นการมาปฏิบัติวิปัสสนาคือมาเห็นแจ้ง ความจริงที่มีอยู่ ไม่ใช่ความจริงที่เราคิดเอานะ ความจริงที่มีอยู่ก็เป็นของคู่อย่างตั้งแต่แรก นะของคู่ที่เราทราบนะคือสบายไม่สบาย มีหนักมีเบา อยู่แค่นั้น มีหนาวมีร้อนมีเย็นมีอุ่น เป็นของคู่ทั้งหมดแต่ว่า มัน แล้วแต่อาการสมมุติ นะ สมมุติให้มันเป็นแต่หลักๆแล้วมันก็คือตัวนั่นแหละ ดังนั้นเองเราก็จะไปหลงประเด็น นะในเรื่องของอาการ ของขันธ์ห้านี้คือรูปคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณกายกับใจเนี่ย มันไปหลงอาการของมัน มันก็จะไม่วุ่นวาย นะเฝ้าดูของจริงไปเรื่อยๆแต่โดยที่ไม่ต้องไป เป็นตามที่มัน รู้สึก เช่นเวลาเราเจ็บมา ปวดแข้งปวดขามา ถ้าเราเป็นไปตามความที่มันปวดใจแล้วก็ปวดด้วย เมื่อใจเราปวดเราก็จะแสดงหน้านิ้วคิ้วขมวดหน้าบูดหน้าเบี้ยว นะ นี่เขาเรียกว่าเราเข้าไปเป็นอาการที่มันเจ็บ แต่ถ้าหากว่าเราไม่เป็นก็หมายว่ามันจะเจ็บจะปวดขนาดไหนใจเราก็ยัง เฉยนะไม่แสดงอาการว่าเจ็บว่าปวดเพราะว่าเราไม่เข้าไปเสพ เหมือนกับหมอกับพยาหมอกับคนไข้ คนไข้ปวด ร้องโอดโอยแต่หมอก็ไม่ได้ปวดไปด้วย จิตนี่มันจะ นะ รู้สึกกับกาย นะกายนี่มันจะ เจ็บจะปวดจะร้อนจะหนาวขนาดไหนจิตก็ ไม่ได้เข้าไปเป็นด้วย จิตเข้าไปรับรู้เหมือนกับหมอ เข้าไปรับรู้ต่อการอาการของคนป่วยแต่ไม่ได้ไป ป่วยป่วยด้วยเจ็บด้วยกับคนไข้ ใจเราก็เหมือนกันถ้าหากว่าเราฝึกฝนดีแล้วเนี่ย มันก็เป็นใจที่ ผู้ฉลาดไม่เข้าไปเจ็บไปป่วยกับอาการของกาย แต่กายเนี่ยมันเป็นลักษณะของมันเจ็บป่วยอยู่ตลอดตลอดเวลาด้วยโลก อนิจจังทุกขังอนัตตา โลกของกายมาอยู่แค่นั้น แต่เราจะไปเรียกโลกสมมุติเป็นร้อยโลกพันโลก มันก็ยังมีแค่สามโลกเท่านั้นโลกอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็คือโลกสบายไม่สบายนั่นแหละนะอนิจจังคือสบายทุกขังคือไม่สบาย อนัตตายังไม่แน่ มันยังไม่ปรากฏชัดว่ามันสบายหรือไม่สบาย ก็มีสามโลก โลกสบายโลกไม่สบายโลก ยังไม่แน่ <coughs> โลกพอใจโลกไม่พอใจโลกยังไม่แน่ โลกชอบโลกไม่ชอบก็โลกยังไม่แน่อยู่แค่สามโลกแหละแต่เราเรียกอาการไปต่างๆนานาเท่านั้นเอง นี่เราก็จะไม่หลงประเด็นนะ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วในชีวิตเรามันก็เบาสบาย เพราะมันไม่ต้องแบกภาระเรื่องราว มากมาย ไม่เอาเรื่องเรามาเรื่องเขามาคิดเรื่องเรามานึกเอาเรื่องเขามาปรุงเรื่องเขาเรามาแต่งไม่มีเพราะว่าอะไรเพราะมัน มันไร้สาระ เหมือนเราวิ่งตามลมวิ่งตามเงาไร้สาระมากเหมือนเด็กนะ แต่เราจุดไฟขึ้นมาเราก็ใช้ไฟจบแล้วก็ดับไฟเสียแค่นั้นเอง เรามีความ จำเป็นขึ้นมาเราก็ใช้ความรู้ จัดการจบแล้วก็เลิก ไม่ต้องไปนั่งคิดว่าจะเอาอะไรต่อไปอีก นี่มันก็ง่ายอย่างนี้แหละ พอเราใช้ความรู้หมายความว่าทำแล้วมันเสร็จไวจบไว แต่เราใช้ความคิดเนี่ย มัน เสร็จช้าจบช้าจบแล้วไม่จบความคิดยืดเยื้อ เราแต่ละคนประกาศกล้องแล้ว ปกาสิโตหรือว่าเป็นการ ทำให้อุตาโนทำให้เหมือนของที่เปิดออกแล้วของที่ปิดให้เปิดออกแล้วนะ ไม่มีอะไร ปิดบัง เอาเนื้อล้วนๆเป็นธรรมที่มีส่วนขี้ริ้วเฉือนออกหมดสิ้นแล้วท่านว่า ท่านตรัสไว้ในธรรมปหังสนสูตร นั่นเองก็เหมือนกันในสิ่งที่อยู่ในกายในใจของเราเนี่ย ในส่วนไหนที่มัน ไม่จำเป็นแล้วก็อย่าเอามาใช้ ความคิดปรุงแต่งไม่จำเป็นเราก็อย่ามาปรุงแต่งบ่อยๆนะ ความเจ็บปวดมันไม่จำเป็นก็อย่าไปให้มันเจ็บปวดบ่อยๆก็เอามันออกได้นะ ความวิตกกังวลมันเป็นของไม่จำเป็นมันเป็นควันเป็นหมอกของ ของจิต เราก็ไม่จำเป็นต้องเอามันมาใช้นะ มันมีอยู่แต่อย่าใช้มันเดี๋ยวมันก็จบนะ แต่ในการปฏิบัติของเราที่เราทำ ต่อเนื่องทำเข้มข้นทำตลอดนี่เพื่ออะไร เพื่อบ่มเพาะปัญญาให้มันเติบโต ให้ไว เพราะเราจะได้ใช้มันนะ แต่ถ้าเราไม่บ่มเพาะกันแบบนี้มันก็ไม่เกิดนะเขาเรียก ภาวนามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากภาวนาถ้าไม่ภาวนาแบบนี้นะปัญญาตัวนั้นมันไม่เกิด นะเราจะเรียนจบด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ กี่ปริญญากี่ ศาสตร์ก็ตามมันจะไม่รู้อย่างนี้ ขนาดพระพุทธเจ้านี่ ท่านเรียนจบมาสิบแปดศาสตร์ สิบแปดด็อกเตอร์สิบแปดสาขา ก็ไม่สามารถจะรู้เรื่องที่จะมารู้เรื่องนี้ได้ท่านเลยเลิกหมด ความรู้เหล่านั้น พอไปปฏิบัติสมถะได้ถึงสมาบัติแปดท่านก็บอกว่ามันมารู้อย่างนี้ไม่ได้คือมาออกจากความคิดไม่ได้ ท่านก็เลิกหมดอีกเหมือนกัน ต่อเมื่อท่านมาดูกายดูใจสังเกตกายสังเกตกายศึกษากายศึกษาใจ ตามความเป็นจริงแล้วปรากฏว่ามันเอาทุกข์ออกจากใจได้ มันสามารถแก้ไขใจให้เป็นอิสระจากความคิดได้ ท่านก็เลยเอาอันนี้นี่หลักการที่ท่านค้นพบ มาประมาณ สามพัน ปีก็ยังใช้ได้อยู่ ดังนั้นเราอย่าไป เบื่อหน่ายทอดถอยกับการปฏิบัติ นะแต่เพียงแต่ยัดเยื้องเปลี่ยนแปลงไปตามความเหมาะสม เมื่อสถานที่นั้นๆอินทรีย์และ จิตใจร่างกายของเรามันรับ ไม่ค่อยได้ เพราะว่าเรายังไม่มีประสบการณ์ที่จะแก้ไข เราก็เอาสถานการณ์เข้ามาช่วยแก้ไขบ้าง แต่ถ้าหากว่าเรามีประสบการณ์ในการแก้ไข เราจะอยู่อย่างไรอากาศอย่างไรสถานที่อย่างไรเราก็สามารถอยู่ได้สบายเพราะเราแก้ไขเป็นแล้ว แต่ในกรณีที่เรายัง ต้องปรับเปลี่ยนอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเพราะเราต้องการให้เกิดปัญญา เพื่อที่จะให้ตัวตื่นรู้เนี่ยต่อเนื่อง เพราะปัญญาวิปัสสนาปัญญาเนี่ยต้องการความตื่นรู้ที่ต่อเนื่อง ไม่ใช่รู้ขาดขาดหายหาย เวลาเรามาทำมันถึงจะรู้ไม่ทำไม่รู้นี่ไม่ได้ แต่ว่ารู้ที่แท้จริงหมายความว่าเราทำก็รู้ไม่ทำมันก็รู้คือรู้ว่าไม่ทำ เรา ปฏิบัติเราก็รู้ไม่ปฏิบัติก็รู้นะมัน มันก็จะรู้เข้าไปทุกเรื่องตลอดเวลา รู้การเจ็บการปวดการสบายไม่สบายรู้หิวรู้ร้อนรู้หนาว รู้มันไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่าใจของเรามันเป็นที่ผ่านของตัวรู้ เหมือน หิน ที่ถูกน้ำผ่านอยู่ทุกวันทุกวันหินที่เคยเป็นก้อนขรุขระก็กลายเป็นหินเกลี้ยงเกลาเป็นหินกลม เมื่อความคิดและอารมณ์มันผ่านใจทุกวันมันค่อยไปขัดเกลา ขัดเกลาจิตใจของเราไปด้วย แต่ถ้าหากว่ามันไม่ผ่านนะมันขังมันคล้องมันติดอยู่อย่างนั้น จิตใจของเรามันก็จะไม่เกลี้ยงไม่เกลานะนะ ดังนั้นเอง สิ่งที่เป็น กระแสของอารมณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาเหมือนกระแสน้ำ ใจของเรามันก็เหมือนโขดเหมือนหินที่น้ำต้องผ่าน เราก็เป็นผู้สังเกตดูไป เรื่อยๆจนกระทั่งเห็นความจริงว่า รูปเป็นอย่างนี้สัญญาเป็นอย่างนี้สังขารเป็นอย่างนี้วิญญาณเป็นอย่างนี้ มันไม่เป็นอย่างอื่นมันเป็นอย่างนี้ พอรู้อย่างนี้แล้วก็สบาย เราก็จะ ปลอดภัย เพราะไม่ต้องใช้ ตัวนึกตัวคิดเข้ามาตัดสินอะไร เพียงแต่รู้แล้วก็ปล่อยรู้แล้วก็ปล่อยแต่ส่วนใหญ่แล้วมันตัดสินว่า พอตัดสินปั๊บมันก็จะมีอยู่แค่สองทาง ตัดสินทางหนึ่งว่าดีตัดสินทางหนึ่งว่าไม่ดีตัดสินถึงทางหนึ่งว่าสบายตัดสินทางหนึ่งว่าไม่สบายตัดสินทางหนึ่งว่าชอบตัดสินอีกทางหนึ่งว่าไม่ชอบ เมื่อตัดสินแล้วมันก็ต้องมี ฝ่ายถูกฝ่ายผิด แต่วิปัสสนานั้นให้มองแบบไม่ตัดสิน ให้มองดูเฉยๆแต่จัดการ ไม่ตัดสินแต่จัดการ ส่วนไหนที่เราต้องการก็จัดการส่วนนั้นส่วนไหนที่ไม่ต้องการก็ไม่ต้องไปจัดการมัน อ่าเช่นอะไร เช่นเรานั่งเนี่ยเรารู้สึกปวดขาเนี่ย เราไม่ต้องตัดสินการปวดขาว่า ดีหรือชั่วถูกหรือผิด แต่จัดการในส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปนั่นเอง เราก็จัดการเอาการปวดขาออกไป แค่นี้ ไอ้การจัดการเอามันออกไปไม่ได้หมายความว่ามันชั่วหรือมันไม่ดี แต่ว่าเรา เห็นว่าไม่ไม่จำเป็นเท่านั้นเอง มันไม่ได้ดีได้ชั่วนี่เรียกว่ามองอย่างวิปัสสนาคือมองแบบผู้จัดการไม่ได้มองแบบผู้ตัดสิน พอผู้ไปมองแบบผู้ตัดสินแล้วมันจะต้องมีผู้ดีผู้ชั่วผู้ถูกผู้ผิด แต่มองแบบจัดการแล้วเรา ทำเพื่อส่วนที่จำเป็นและที่เราต้องการ ส่วนที่ไม่ต้องการและไม่จำเป็นก็หมายความว่ามันไม่ดีแต่ว่าเราไม่ต้องการเท่านั้นเองนะ อันนี้คือความหมายที่เราปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเรานั่งเหมือนกันนั่งท่านี้ ที่เราเปลี่ยนไปก็หมายความว่าท่าที่เราเปลี่ยนทิ้งไปนั้นมันชั่วหรือมันไม่ดีแต่ว่าเราไม่ต้องการ เพราะ มันเป็นสิ่ง เกินเป็นส่วนเกิน เกินอย่างไร ก็มันสบายเกินบ้างไม่สบายเกินบ้าง แต่ถ้ามันสบายแต่พอดีไม่สบายแต่พอดีนี่เราก็ ใช้มันเพราะมันพอดีทนได้ แต่ถ้ามันเกินแล้วต้องเอาออก นั่งเนี่ยมันปวดเกินก็ต้องเปลี่ยน เอาส่วนเกินออกไป แต่ว่าถ้ามันพอดีแล้วเนี่ยมันไม่ต้องทน แต่ถ้ามันเหลืออดเหลือทนเนี่ยมันเกินพอดีก็ต้องเอาออก อย่างนี้เป็นต้น นี้เรียกว่าเป็นผู้จัดการ พอเราตัดสินแล้วมันก็จะมีคำว่าชอบหรือไม่ชอบอ่าคำว่า อ่าพอใจไม่พอใจขึ้นมาเป็นผลให้เกิดตัว อ่าสมุทัยคือปัจจัยให้เกิดทุกข์นั่นเองนะ ดังนั้นพอรู้แล้วอย่างนี้ก็เราก็รู้สึกเป็น อิสระ จากการตัดสินทำไปสังเกตไปทำไปศึกษาไป ทำไปรู้ไปเพื่อสั่งสมตัวรู้ สั่งสมตัวรู้ตื่นเบิกบาน ให้มันเข้มแข็งให้มัน คล่องแคล่วว่องไวชำนิชำนาญ ถ้าเราค่อยๆจัดการอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็มองในฐานะเป็นผู้จัดการ ไม่ได้มองฐานะเป็นผู้ตัดสิน นะ เพราะฉะนั้นคน จัดการกับคนตัดสินเนี่ยคนละคนนะ มันกรรมการบนเวที เป็นผู้ตัดสินมีแพ้มีชนะมีถูกมีผิด อืม อันนั้นเองก็เช่นเดียวกันเราก็พยายามศึกษาเรื่องนี้ไป เราจะทำอะไรก็ตามมันก็จะมีสองอย่างแค่นี้ สบายไม่สบาย พอใจไม่พอใจ แล้วก็ยังไม่แน่ว่าจะเอาอย่างไรนี่ มีอยู่อันที่สามด้วย อันที่สามคือไม่แน่จะเอาอะไรเพราะยังไม่ชัดเจนพอมันชัดเจนปั๊บมันก็ จัดการเลือกมันนะ ดังนั้นใน ลักษณะของ อาการสามประการคือ พอใจไม่พอใจแล้วก็พอดี มันมีอยู่แค่สามพอแค่นั้นนะ พอใจไม่พอใจแล้วก็พอดี เราเอาตัวพอดี ถ้าเอาพอใจก็ไปสวรรค์ ถ้าเอาไม่พอใจก็ไปนรกแต่ถ้าเอาพอดีมันก็ไปนิพพาน วันหนึ่งมันก็จะมีอยู่สามทางให้เลือกเราจะเลือกตัวไหน ส่วนใหญ่เราเลือกตัวไหนที่แล้วมา เรื่องพอใจ ถ้าหมด ความพอใจแล้วมันไปไหน ไปไม่พอใจนี่แหละหมดสวรรค์ก็ไปนรก ยังยังเวียนวนเวียนอยู่แค่นี้วนเวียนอยู่แค่สวรรค์กับนรก ไปนิพพานไม่ได้สักทีหนึ่ง เพราะอะไรเพราะไม่รู้จักว่า หาความพอดีสองอย่างด้วยตรงไหน หาความพอดีระหว่างพอใจไม่พอใจอยู่ตรงไหนหาไม่เจอ เมื่อเรามาเจอมาปฏิบัติวิปัสสนาเกิดปัญญาแล้วมันได้หาเจอ ระหว่างพอใจกับพอใจอ๋อมันก็คือพอดีนี่เองนี่ถ้าหาพอดีเจอแล้วหมายความว่าพ้นจากความพอใจไม่พอใจ หาเจอแล้วจะใช้เป็นไหมทีนี้อันนี้ก็สำคัญนะ มันมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเราจะมาคิดว่ามันเป็นแล้วมันจะเป็นเลยไม่ใช่ต้องทำให้เป็นด้วยนะ ดังนั้นเองเราใช้ชีวิตแบบนี้มันก็รู้สึกโอ้เป็นอิสระปลอดภัยสบาย มีความเบา โล่งโปร่งเบาสบาย แล้วเราจะเอาอะไรอีกอะ ถ้าได้สิ่งนี้มาจะมีเงินก็ได้ไม่มีเงินก็ได้ใช่ไหม จะมีทรัพย์ก็ได้ไม่มีทรัพย์ก็ได้ จะมีคู่ก็ได้ไม่มีคู่ก็ได้ มันก็เลย ไม่เห็นว่ามันจะเป็นอะไรนะ แต่ก็ทำตามหน้าที่ กายมีหน้าที่นุ่งห่มก็นุ่งห่มไปมีหน้าที่หามาหากินก็ทำมาหากินไปมีหน้าที่ อืม ทำงานก็ทำงานไป แต่จิตใจนั้น รักษาความพอดีเอาไว้ ทำงานก็ทำแต่พอดีกินแต่พอดีนอนแต่พอดีใช้แต่พอดี ชีวิตมันก็เบาสบาย ถ้าชีวิตทุกคนมันจะต้อง ทำงานเหมือนกันหมดถึงจะอยู่ได้มันก็ไม่ใช่ พระไม่เห็นท่านทำอะไร แต่ท่านก็อยู่ได้สบายเห็นไหม ดังนั้นก็เลยว่าเราทั้งหลายให้มอง หลายๆมิติของชีวิต แล้วมันจะอยู่ในโลกนี้ได้อย่างสะดวกปลอดภัยไร้ทุกข์ แต่ว่าถ้าเราไม่เข้าใจแบบนี้ไม่สะดวกไม่ปลอดภัย ใจก็เป็นทุกข์ อยู่อย่างนั้นนะไม่ ไม่มีวันสั่งไม่มีวันซา พอจะแสวงหาแทนที่แสวงหาความพอดี แต่ไปแสวงหาความพอใจ มันก็ไปนรก เพราะอะไรความพอใจไม่เที่ยงนะไม่คงอยู่อย่างนั้นพอมันเปลี่ยนมันไม่ได้เปลี่ยนเป็นพอดีนะพอใจไม่ได้เปลี่ยนเป็นพอดีแต่มันเปลี่ยนเป็นอะไร นะเปลี่ยนเป็นไม่พอใจนะเพราะฉะนั้น คิดว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ไม่ใช่เข้าใจยาก แต่เวลาเอาไปทำเนี่ยมัน ถ้าไม่ทำบ่อยๆไม่ซ้อมบ่อยๆมันทำไม่เป็น นะต้องเอาไปซ้อมแล้วซ้อมอีกนะซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ เรียกว่าทฤษฎีทำซ้ำ แบบโยมจวบบอกว่า ให้ไปเรียนอันเดียวเนี่ย สิ่งเดียวเนี่ย สามวัน ถ้ายังไม่คล่องให้ไปเรียนสามอาทิตย์ยังไม่คล่องให้ไปเรียนสามเดือน ถ้ายังไม่คล่องให้ไปเรียนสิ่งเดียวเนี่ยสามปีมั้ยสามปีถ้าไม่คล่องอีกหมายความว่า หมดปัญญาแล้วใช่ไหม เหมือนกันเราก็ยกมือซ้ำๆอยู่เนี่ย สามวันเจ็ดวันซ้ำอยู่นี่ถ้ามันไม่รู้ก็หมดปัญญาเหมือนกันมันต้องรู้ รู้อย่างใดอย่างหนึ่งแหละทำซ้ำอยู่งั้นแหละ ทฤษฎีทำซ้ำนะมันเป็นทฤษฎีธรรมชาตินะมันจะไม่สร้างขึ้นนะ หายใจนี่ซ้ำมากี่ปีกี่เดือนกี่วันเราจำได้ไหมอยู่ไหม อยู่ตา ซ้ำข้อซ้ำบอกอยู่งั้นนะ ถ้าเรามันโอ้ไม่ไหวไอ้ไม่ชอบไอ้ความซ้ำซากของลมหายใจฉันไม่ทำเลยเนี่ย พูดได้ไหม เสร็จเลย ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดได้นะ กินข้าวก็กินซ้ำๆเนี่ยตั้งแต่เล็กจนโตเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็กินอยู่งั้นนะซ้ำซากไหม
ซ้ำค่ะ
ซ้ำแต่ทำไมต้องทำอ่ะ
แต่ก็ต้องกินค่ะ
เออเพราะเป็นธรรมชาตินะ เนี่ยแต่พอมายกมือซ้ำๆนะโอ้ไม่รู้ยกไป ทำไมนักหนา ก็แปลกดีนะ เพราะฉะนั้นเองคิดให้ดีนะพิจารณาให้ดีมันเป็นเรื่องที่ ตลกทีเดียวละแต่ว่าเราลืมเท่านั้นเองนะ เพราะนั้นในการที่เราเดินจงกรมสร้างจังหวะทำอะไรซ้ำซากเนี่ยโอ้นี่คือชีวิตของเรานะ มันก็คือส่วนหนึ่งของชีวิตเรา แต่มันซ้ำซากทางลมหายใจซ้ำซากกินข้าวซ้ำซากอาบน้ำซ้ำซากถ่ายหนักถ่ายเบาซ้ำซากนอนหลับซ้ำซากตื่นนอนเนี่ย มันเพื่อชีวิตในส่วนกาย แต่ในส่วนจิตของเราเนี่ย ถ้า ซ้ำซากในส่วนที่เป็นของไม่ดีนะ ทุกข์ก็หนักเช่นคิดซ้ำซากโกรธซ้ำซาก หลงซ้ำซากโง่ซ้ำซากเป็นไง ทุกข์นะ แต่ว่าเออมันรู้ซ้ำซากเห็นซ้ำซาก อ่า แล้วก็ สังเกตซ้ำซากกลับเป็นดีนะหมายความว่า เมตตาแบบซ้ำซากกรุณาแบบซ้ำซาก อุเบกขาแบบซ้ำซากกลับเป็นดีนะ เนี่ยให้ดีในฝ่ายซ้ำซากในฝ่ายสิ่งที่มันดี อันไหนที่ไม่ดีก็อย่าไปซ้ำซาก สมมุติว่าถ่ายเนี่ย วันหนึ่งถ่ายซ้ำซากสัก ห้าสิบครั้งเป็นไง อยู่ได้ไหม ไม่ได้นะถ่ายซ้ำซากมันก็ไม่เอาเหมือนกันตายเหมือนกันนะ มันก็ต้องพอดีเหมือนกันในความซ้ำซากนี่ อันไหนที่มันดีก็ต้องพอดีนะ ดังนั้นชีวิตเป็นสิ่งที่ซ้ำซาก แต่ว่าซ้ำซากในฝ่ายดี มันก็จะดีซ้ำซากในฝ่ายชั่วก็จะชั่ว เราก็จะ มีโอกาสตัดสินนะ รู้ตัวซ้ำซากดีนะทำให้เราคล่องแคล่วว่องไว ทำให้เราสดใส สงบได้ง่ายเพราะว่ามันซ้ำซากสิ่งใดก็ชำนาญสิ่งนั้น เมื่อชำนาญแล้วมันก็จะไม่ลืมนะ นี่คือเราจะต้องศึกษานะเพราะฉะนั้นใน วันนี้เราได้เก็บอารมณ์อยู่ว่าพรุ่งนี้ พอดีวันนี้เรามีสถานที่แห่งใหม่ลองไปทดสอบดูเออเข้าท่าดีนู่นไปนั่ง คันคูคัน กั้นน้ำข้างคลอง มาให้คนงานเข้าไปรื้อตัดเอาสิ่งที่มันคลุมมันครอบอยู่คันกั้นน้ำ ออกหมดแล้วมันโล่งดีก็เอาอาสนะไปนั่งโอ้นั่งได้ไม่มียุงด้วย นี่ฝนตกลงมา ยุงอะเนาะแต่ก็ไปทดสอบดูนะช่วงเช้าช่วงเย็น วันไหนร้อนๆก็ไปทางนู้นถ้าฝนตกลงมามันก็ร้อนเบาหน่อยนะ ก็ขออนุโมทนาเนาะกับพระพร้อมกัน